ลูลูมากินข้าว เรียกพี่คีมาด้วย
เคแม่ ครีมครีมแม่เรียกให้ไปกินข้าว
อีกสามวันใกล้วันเกิดคีแล้วเราจะให้อะไรคีดี
ขี่รถอย่างงี้ อ้าวก็ตัวเองขี่ไม่ดูเองอะก็มึงเลี้ยวอะก็จะเลี้ยวแต่แบบไฟเลี้ยวล่ะ เออไม่มีไฟเลี้ยวขี่รถยังไง เออถ้าอาสาผิดกฎหมาย
พยายามจะเป็นให้ได้ดังตั้งใจ แต่ความตั้งใจ
โอ๊ยขับรถไม่ดูภาษาเลยเนาะ โอ้โหตัวเองขี่ผิดเลนเนี่ย โอ้โห ขี่ไม่ดูเลย พี่ผิดเลนเนี่ยจะรู้ตัว ใครเป็นญาติคนไข้คะ
หนูค่ะ หนูค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
สิบสามค่ะ
อ่า โทรหาแม่เลยค่ะ ฮัลโหลแม่ครีมโดนรถชนเจ็บหนักมาโรงพยาบาลหน่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่รีบไปดูพี่ด้วย
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ตอนนี้ลูกคุณแม่เจ็บหนักนะคะ
โอเคค่ะ
คุณแม่เชิญไปดูคุณลูกเลยเลยค่ะ
เริ่มไม่มาแล้วอ่ะไม่เป็นไรกันนะ
เกิดเหตุที่ไหนคะ
เกิดเหตุที่ถนนหมายเลข37ค่ะ ตอนนี้คนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลนางงามค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปตรวจสอบนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ รีบมานะคะ ทำไมลูกคุณถึงขี่รถแบบนี้
แล้วลูกเธอขี่รถไงล่ะ
ลูกฉันขี่มาปกติลูกคุณเลยเล่นโทรศัพท์ตอนขี่รถมันใช่เรื่องไหม
เอ้าแล้วลูกเธออ่ะขี่รถไงอ่ะ ถึงมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ล่ะ
ก็ลูกคุณเล่นโทรศัพท์ไงเลยมันชนลูกฉันอะ
เธอกับลูกเธอไม่มีสมองเหรอ
นี่ฉันเรียนจบปริญญาตรีฉันเรียนปริญญาโทมานะเธอได้เรียนจบบ้างไหมลูกเธอสอนแค่นี้ยังสอนไม่ได้
เวลาเตรียมมาเป็นแค่หลักฐานการจบของเธอ
อย่างไรฉันก็มีสมองมากกว่าเธอ
โอ้โหอ๋อเหรอ
เรื่องมันเป็นยังไงคะคุณแม่ใจเย็นก่อนนะคะค่ะ
เล่ามาสิเด็กสองคนเนี้ย
คือพวกหนูลืมเปิดไฟแล้วอะค่ะ
มันใช่เรื่องที่ควรลืมไหมบนท้องถนนนะประมาทอย่างเงี้ย
คุณแม่คุณแม่ใจเย็นนะคะคุณแม่ต้องใจเย็นๆนะคะเอาแล้วคุณลูกเล่าไหมคะ
จับเข้าคุกเลยนะคะ คือพวกหนูลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะคะ ก็เลยทำให้รถชน ลืมเปิดไปแล้วก็เล่นโทรศัพท์ด้วยมันใช่เรื่องไหมคะ ขอโทษสักคำก็ไม่มี ถ้าลูกฉันเจ็บตัวขึ้นไป คุณจะทำยังไง
อ่าอ่าทางเราได้แจ้งแล้วนะคะ ไม่จำคุกสองปีก็ปรับเงินสองแสนบาท คุณแม่จะเลือกอะไรคะ
ถ้างั้นเราขอเสียสองแสนบาท
มีเงินแต่ไม่มีสมอง
ได้
ทำไมเดินไม่ดูอ่ะ ใช่มาเดินชนเขาด้วยตรงกระไดอ่ะ แล้วเขาก็ตบหน้าเขาอยู่แถวนั้นแหละ
อีลูกอีผู้ชายคนไหนไปทำลูกกูวะเดี๋ยวเบอร์กูมาดิ
เดี๋ยวหนูหาให้แม่
คุณหมอคะมีมีคนมาทำร้ายลูกสาวฉันค่ะ
เหตุเกิดเมื่อวันไหนคะ
เมื่อวานเมื่อเมื่อตอนเนี้ยค่ะ ตอนแปดโมงอ่ะ มีคนมาทำร้ายลูกสาวฉันค่ะ
อ่ะคุณแม่ช่วยเล่าเหตุการณ์รายละเอียดให้ฟังหน่อยนะคะ
ตกบันไดแล้วก็ตกมีสามคนเลย
เดี๋ยวทางเราจะรีบดำเนินการให้นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งกลับไป
มันมีคนมาทำร้ายลูกฉันค่ะ
เรื่องมันเป็นยังไงคะไหนลองเล่าสิคะ
เนี่ยมีคนมาทำร้ายใครก็ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวครูจะเรียกผู้ปกครองมาคุยนะคะ
ได้ค่ะลูกเธอทำร้ายลูกฉัน
ลูกเธอแหละมาทำอะไรลูกฉัน
อะไรมันล่ะ ไม่ได้แก้นี่เราจะถึงที่สุดเลยเนี่ย เอาสิฉันก็อยากจะคุยกับครูเหมือนกัน ก็เอาสิใครชนะเลี้ยงลูกมันยังไงเนี่ย แกแหละเลี้ยงลูกแกยังไงให้ลูกแกเป็นคนอย่างเงี้ย เอ้าลูกชายประกอบเนี้ยฉันไม่ได้สอนนะ ดีมากมั้ง
ค่อยๆคุยกันนะคะ ทุกคนใจเย็นนะคะอย่าอย่าเพิ่งค่ะ
คุณครูคะฉันไม่ยอมนะคะเนี่ยเดี๋ยวแจ้งตำรวจให้ถึงที่สุดเลย
คุณต้องใจเย็นนะคะ เราต้องค่อยๆคุยกันค่ะ
คุณตำรวจคะมีคนทำร้ายลูกฉันค่ะ
คุณแม่เล่าช่วยเล่าเรื่องให้ทางนี้ฟังหน่อยนะคะ คุณแม่ต้องใจเย็นๆนะคะ
ไอเด็กเวรเนี่ยมันมาทำร้ายลูกฉันเนี่ย
เดี๋ยวเวลาประมาณสี่โมงเย็นเดี๋ยวทางเราจะเรียกคุยทั้งสองฝ่ายนะคะ คุณแม่คะคือเรื่องเป็นไงคะ เดี๋ยวช่วยเล่าให้ทางนี้ฟังหน่อยนะคะ
ก็อีเนี่ยมันเดินไม่ดูทางอะตำรวจ
กูค่ะอีควาย
ไอ้เหี้ยแม่มึงเลี้ยงลูกมาไงเนี่ยไอ้เหี้ยเป็นกะหรี่บ้านมึงแบบ โอ้ยเหี้ยสามคน
แล้วพ่อแม่สั่งสอนมาอย่างไงพูดแบบเนี้ย
มึงก็ไม่มีพ่อไอ้สัตว์เอาทุกคนมาละไอ้กี่ตัวเลย
ใจเย็น
เธอเลี้ยงลูกมันยังไง ลูกเธอก็มาลุมลูกฉัน ลูกฉันมีคนเดียวในลูกเธอเนี่ยมาทำอะไรลูกฉัน ลูกเธอมันแกล้งลูกฉันนี่
เฮ้ยพูดคุยอะไรกับแม่กูวะ
อะไรเนี่ยอีเหี้ย
ใจเย็นนะคะ ค่อยๆคุยกันนะคะ อย่าเพิ่งอย่าขึ้นเสียงใส่ผู้ใหญ่ค่ะ
แล้วคุณเลี้ยงลูกมาอย่างไงสันดานเสียแบบนี้อ่ะ
แหมมันก็สันดานเสียเหมือนกันแหละหาพวกมาซะเยอะเลยกูสู้ไม่ได้มั้ง
พี่น้องกูค่ะ
น้องเหี้ยอะไรหึกูต้อง
นั่งลงก่อนนะคะคุณ
อีกก็นั่งไม่ห้อง
เราต้องใจเย็นๆคือค่อยๆคุยกัน ค่อยๆปรับปัญหาคุยกันนะคะ
แล้วมึงมาทำกูทำเหี้ยอะไรล่ะ
ใจเย็นใจเย็นนั่งค่อยๆนั่งลงนั่งลง
นั่งลงคุยกันดีๆก่อนนะคะ
คุยกันดีๆนะคะ ก็แม่แม่ๆฝ่ายแม่แม่ๆของพวกหนูแจ้งมาเราต้องดำเนินตามคดีตามกฎหมายนะคะ